สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆ FC ของเราทุกท่าน วันนี้น้องมดพามาชมรถสวยๆนะคะ กับ Toyota Yaris เครื่อง 1.2G ปี 2014 เกียร์ออโต้คันนี้นะคะ มาในรูปแบบของสีแดงเลยนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวออกห้างนะคะ แถมมี ประกันชั้นหนึ่งเหลืออยู่ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รับมอบมาจากมือลูกค้าโดยตรงเลยนะคะ พี่ๆได้ทั้งแม็กแต่งซิ่ง ได้ยางปีใหม่นะคะ เป็นตัวท็อปนะคะ ปุ่มสตาร์ท ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง มีไฟตัดหมอก มือจับโครเมียมนะคะ เรามาดูออปชั่นคันนี้กันนะคะ ใครที่ได้คันนี้ไปใช้นี่คุ้มสุดๆเลยนะคะ นอกจากจะได้ตัวท็อปแล้วนะคะ พี่ๆยังจะได้ลดราคาไม่แพงด้วยนะคะ จัดโปรนะคะลดต้อนรับปีใหม่นะคะ ให้กับพี่ๆ FC ของเราทุกท่านนะคะ จากราคาหน้าร้าน 359,000 บาท ลดเหลือ 339,000 บาทนะคะ ห้ามต่อแล้วนะคะ พี่ๆรถน้องสวยขนาดนี้พี่ๆจะมาขอต่อนะคะ ผ่อนเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ 5,400 เท่านั้นเองนะคะ แถมคันนี้นะคะ สดยิ่งกว่าปอกกล้วยนะ <laughs> สดยิ่งกว่าปอกกล้วย ขำๆนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ พี่ๆจะได้ไมล์นะคะ ไมล์น้อยมากเลยนะคะ ความสดของน้องแดงนะคะ นั่นก็คือไมล์50,000 โลนะคะรถปี 14 นะคะ แต่ไมล์วิ่งแค่ 50,000 โลนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวออกห้างนะคะ แถมรับมอบมาจากมือลูกค้าโดยตรงด้วยนะคะ เรามาดูภายในกันนะคะ ปุ่มสตาร์ทด้วยนะคะ เครื่องยนต์เป็น 1.2 นะคะ เป็นตัว G นะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างดูดีๆนะคะ พี่ๆนะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างพับไฟฟ้า พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านนะคะ มี Airbag ABS เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าปัดคอนโซลกลางนะคะ ก็มีเครื่องเล่นวิทยุ CD ปุ่มปรับแอร์ แล้วก็ถัดมาเป็นคันเกียร์คันเบรกนะคะ กุญแจเป็นกุญแจ smart key นะคะ book service ครบนะคะ สมุดคู่มือนะคะ ครบถ้วนเลยนะคะ มือจับโครเมียมนะคะ ดูง่ายๆเลยนะคะ ถ้าตัวท็อปนะคะ มือจับจะเป็นโครเมียม แต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาหรือว่าตัว low นะคะ มือจับจะเป็นพลาสติก หรือว่าเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนั่นเองนะคะ ดูง่ายๆเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ มาดูแม็กนะคะ แม็กแต่งซิ่งขอบ 15 นะคะ แล้วก็พี่ๆได้ยางใหม่ด้วยนะคะ คันนี้ใครได้คันนี้ไปใช้นี่คุ้มสุดๆเลยนะคะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะเบาะหลังนั่ง 3 คนได้สบายๆนะคะ ขับขึ้นหอกเขาลงห้วยได้สบายนะคะ คันนี้แล้วก็หนีปัญหารถติดในเมืองกรุงได้ดีมากเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.2 cc นะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ สีเดิมไม่มีชนนะคะคันนี้ สำหรับใครที่มองหารถยนต์5ประตูอยู่นะคะ เอาใจวัยรุ่นเลยนะคะ เบาะหลังนั่ง3คนได้สบายๆเลยนะคะ ได้ตัวท็อปนะคะ เครื่องยนต์ 1.2G เติม E20 E85 ก็ได้นะคะ แต่ว่าน้องไม่แนะนำนะคะ แนะนำให้เป็น E20 นะคะ เพราะว่ามันระเหยไวนะคะ สีสันสดใสด้วยนะคะ มาในรูปแบบของสีแดงนะคะ น้องเชื่อว่าสีนี้เป็นสีที่คนนิยมนะคะ รองจากสีขาวหรือว่าสีดำนะคะ สีแดงเป็นสีที่ สดใสนะคะ แล้วก็ แต่งหล่อๆ ลงแม็กแต่งซิ่ง ได้ยางปีใหม่ไปใช้ด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้วยนะคะ ออปชันนี่ก็ล้นๆเลยนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง กระจกมองข้างพับไฟฟ้า และพี่ๆได้คันนี้ไปใช้นะคะ ปุ่มสตาร์ทด้วยนะคะ ไม่ใช่ตัวธรรมดานะคะ นอกจากจะลดราคาหน้าร้านไปแล้วนะคะ 20,000 พี่ๆยังจะได้น้ำมันเต็มถังกลับบ้านไปด้วยนะคะ ออกรถช่วงนี้นะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ใครที่มองหารถยนต์ไว้ใช้นะคะ น้องอยากแนะนำเลยนะคะ นอกจากพี่ๆจะได้รถสวยการันตีสภาพแล้วนะคะ ยังได้โปรโมชั่นสุดคุ้มแคมเปญสุดพิเศษนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นมากมายให้พี่ๆได้เลือกสรรกันนะคะ เข้ามาดูมาทดลองขับมายื่นเอกสารเช็คเครดิตฟรีกันได้เลย วันนี้น้องมดต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ คลิปยาวแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ